สุดซึ้ง คิตตี้คริสติน่า โพสต์ภาพจับมือ เอส กันตพงศ์ ลูกและฉันต้องการคุณ ยังคงมีแฟนคลับเป็นห่วงเป็นใยกันตลอด สำหรับพระเอกหนุ่มสุดเข้มเอส กันตพงศ์ ล่าสุดอยู่ในระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งยังไม่มีคนใกล้ชิดออกมาเผยความคืบหน้าของการรักษาล่าสุด ล่าสุดทางด้านภรรยาคนสวยคริสติน่าได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังจับมือสาธี พร้อมกับระบุข้อความเล่นภาษาอังกฤษว่า We are fighting this together, be strong. Valentina and I need you ที่รัก เรากำลังต่อสู้ไปพร้อมกันเข้มแข็งนะวาเลนติน่าและฉันต้องการคุณที่รัก ในเวลาต่อมาเพื่อนนะก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง